สวัสดีค่ะทุกคนครูติ๊กนะคะ วันนี้ครูติ๊กกลับมาแล้วนะคะ ถึงวันพฤหัสบดีก็กลับมาพบกับครูติ๊กในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ใครที่ได้รับสัญญาณแล้วนะคะ ส่งเสียงทักทายกันมาได้ค่ะ ส่งข้อความดีกว่า ส่งเสียงคงจะไม่ค่อยเท่าไหร่ คงจะไม่ค่อยได้ เอาเป็นส่งข้อความทักทายกันมานะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจของพี่แป้งนะคะ ปั้นข้าราชการสอบผ่านกพ.เนาะ วันนี้เป็นคิวของวิชาภาษาไทยค่ะ มีใครเข้ามาบ้างแล้วเอ่ย ยังไม่มีใครทักทายเข้ามา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ก็มาพบกับคำคมของครูนะคะคำคมของครูวันนี้ก็ยังเป็นคำคมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว The First Tutor ของเราทุกคนนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ครูก็ยังจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มักจะล้มนะคะ มักจะล้มแล้วก็ให้ลุกขึ้นสู้นะคะ วันนี้ก็มีมาให้เรา 1คำคมนะคะหากล้ม10ครั้งแล้วยังลุกขึ้นสู้แสดงว่าคุณคือผู้ชนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ยอมลุกนั่นแสดงว่าคุณคือคนพ่ายแพ้ นะคะ คนที่ลุกนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่ลุกนะคะขึ้นมาต่อสู้ ในทุกๆครั้งที่คุณล้มนะคะ คุณจะไม่เผชิญกับคำว่าพ่ายแพ้เด็ดขาดเนาะเพราะว่าคนที่ลุกขึ้นมาสู้นั้นนะคะ อย่างน้อยเขามีหัวใจนักสู้ อย่างน้อยไม่ว่าจะ10ครั้ง100ครั้ง1,000ครั้งในการลุกขึ้นสู้ของเขา สักหนึ่งครั้งมันจะต้องเป็นครั้งที่เขาจะต้องเป็นผู้ชนะ นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณล้มแล้วไม่ยอมลุก หมกมุ่นจมปลักอยู่กับความพ่ายแพ้นั้นหรือการหกล้มนั้นหรือการซวนเซในครั้งนั้นไปนะคะคุณก็จะเป็นคนที่ไม่มีโอกาสที่จะมาพบกับคำว่าชนะหรือ ประสบผลสำเร็จได้เลยเป็นอันขาดเพราะคุณได้ตัดทางของคุณแล้วโดยการที่คุณ ไม่ยอมลุกขึ้นสู้นั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะคุณชานสิสวัสดีค่ะนิว โอ้โหดีใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณทันซินี วันนี้มีเพื่อนๆเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนครูแล้วนะคะ 6-7 คนเนาะ หลังจากที่ ฟังคำคมของครูไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังนะก็จะมีพลังกายพลังใจนะคะ ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเอาจริงมันเป็นช่วงเวลาแห่งความอ่อนไหวนะคะ คุณอันนะคะ คุณอันกทมเนาะ สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวจริงๆ เพราะว่าเราเจอกับสถานการณ์ที่ ทุกคนต่างเฝ้ารอว่า ให้สถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปเสียทีใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นว่า เขาจะผ่านพ้นไปได้เมื่อไหร่เนาะ ในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันจะผ่านพ้นไปเมื่อไหร่ เราก็ใช้เวลาที่ มันมีอยู่เนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ใช้เวลาเนี้ยมานั่งอะไรคะ มานั่งอ่านหนังสือ มานั่งทบทวน มานั่งทำความเข้าใจในสิ่งที่ 1 เราไม่รู้ 2 เราไม่เข้าใจ 3 ทำความรู้จักกับหลักสูตรต่างๆ เพื่อที่เราจะได้อ่านหนังสือด้วยความเข้าใจ เพราะทุกครั้งที่ครูพูด ครูจะเน้นความเข้าใจ เพราะความเข้าใจไม่ว่าคุณไปเจอข้อสอบ หรือว่าคุณไปเจอ โจทย์ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชากฎหมาย หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจเนาะ โจทย์มันมาอย่างไหนก็ตาม อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะสามารถพลิกแพลงนะคะ พลิกแพลงแล้วก็ ทำข้อสอบนั้นได้ด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้น สามารถที่จะเดินออกมาแล้วบอกว่า เฮ้ย วิชาเนี้ย ฉันผ่าน 60% แน่นอน นับมาได้เลย 1 2 3 4 5 เพราะ ครูเคยผ่านอารมณ์นั้นมาแล้วเช่นกัน จะโม้เรื่องของตัวเองอีกนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ตอนที่คุณครู สอบติดเนี่ย บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้เคว้งมากเลย เคยเล่าให้ทุกคนฟังว่าหอบกระเป๋าเนี่ย หอบกระเป๋าติดตัวตลอดเวลา ซึ่งกระเป๋าในใบนั้นน่ะจะมีหนังสือจะมีชีทโน่นนี่นั่นไว้ให้อ่านเนาะ แล้วก็ พอครูฝึกทำอย่างที่เคยเล่าให้เราฟังมาเนี่ย มาทำข้อสอบ ในปีที่สอบติดเนี่ย บอกเลยว่า พกความมั่นใจออกมาจากห้องสอบเต็มร้อย ทำไมถึงบอกว่าเต็มร้อย เพราะ ในแต่ละวิชาไม่ว่าจะเป็น ภาคกภาคขนะคะที่เราเข้าสอบครูนับออกมาเลย นับแล้วคิดเปอร์เซ็นต์เพราะทุกคนคิดเปอร์เซ็นต์เป็นอยู่แล้วเนาะ50ข้อกี่ข้อเราผ่าน50ข้อเราต้องได้อย่างน้อย30ข้อขึ้นไปอย่างน้อยนะคะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้ละ ถ้าเรานับได้3 4 3 5 40ออกมาออกจากห้องสอบนี่ใช่เลยเนาะเพราะว่าครูสอบครูเนาะ แต่ละวิชามันก็จะ50นะคะ50คะแนน50ข้อ ถ้านับออกมา แล้วเราจะรู้เลยว่า ในการสอบครั้งนั้น เราได้แน่นอนหรือเราไม่ได้ ถ้าเราเดินออกมาแล้วเราบอกว่า เอ้ยไม่แน่ใจเลย ข้อนี้ ไม่รู้ว่ามันคือข้อกอไก่หรือกาผิดกาถูกหรือเปล่า นั่นแสดงว่าในการสอบครั้งนั้นคุณเตรียมตัวมาได้ไม่ดีพอ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่ล้มนะคะเป็นคนที่ล้มแต่ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณล้ม คุณจะต้องลุกขึ้นสู้แล้วพิจารณาในการสอบในครั้ง นั้นว่าคุณพลาดตรงไหน ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณพลาดตรงไหน คุณไม่เข้าใจตรงไหนเราทุกคนอ่านข้อสอบออกมาอยู่แล้วไม่มีทางที่จะจำข้อสอบที่เราทำไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวเราจำได้อยู่แล้วกลับออกมาข้อไหนไม่มั่นใจมันจะติดอยู่ในใจเรา เรามาฝึกฝน ในข้อนั้นหรือโจทย์ในแนวทางนั้นนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชำนาญให้เราเนาะเพิ่มความชำนาญเพิ่มความเข้าใจให้กับเราแล้วการสอบครั้งต่อไปมันก็จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายของเรานะคะเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายของเราคืออะไรก็คือข้าราชการนั่นเองนะคะ หลังจากที่ฟังคุณครูพูดเล่ามาละ มาลองดูที่ข้อสอบของเรากัน ข้อสอบของเราวันนี้ที่นำมาให้ได้ลองฝึกทำกันนะคะ ก็ไม่ได้ยากมากมายนะคะค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ มาดูนะคะที่นำมาให้เราได้ฝึกทำกัน ภาวะโภชนาการเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในวัย 50 ปี เพราะการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่างๆอย่างครบถ้วนสมดุลโดยเฉพาะวิตามินและเกลือแร่จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่าย ร่างกายจะสามารถต้านโรคร้ายต่างๆรวมถึงป้องกันและชะลอความเสื่อมของร่างกายและจิตใจได้ ข้อนี้นะคะเป็นบทความสั้นเขามีคำถามว่าข้อใดเป็นประโยคใจความสำคัญของบทความนี้นะคะบทความนี้มีใจความสำคัญว่าอย่างไร กอไก่ภาวะโภชนาการเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในวัย 50 ปี ขอไข่เพราะการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่างๆอย่างครบถ้วนสมดุล คอควายโดยเฉพาะวิตามินและเกลือแร่จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่าย งองูร่างกายจะต้านทานโรคร้ายต่างๆ รวมถึงป้องกันและชะลอความเสื่อมของร่างกายและจิตใจได้ ตรงนี้นะคะ <coughs> เขาถามถึงใจความสำคัญ ซึ่งจะพูดทุกครั้งว่าใจความสำคัญและ <coughs> สาระสำคัญนะคะ จะคือตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันอย่างไร ทำไมเวลาถาม ไม่เหมือนกัน ใจความสำคัญส่วนมากเขาจะนำมาเป็นแบบประโยคเนาะ ประโยคนะคะ แต่ถ้าเป็นสาระสำคัญ สาระสำคัญ จะมาในรูปของ ลักษณะของการสรุป แล้วเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียงเป็นถ้อยคำของเรา เป็นถ้อยคำของเรา ครูจะย้ำอยู่เสมอนะคะ เรื่องของใจความสำคัญแล้วก็สาระสำคัญ ซึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันก็คือคำว่าสรุป สรุปก็คือการนำใจความสำคัญ มาสรุปแล้วก็ย่อให้มันได้ใจความสำคัญที่เป็นเนื้อแท้เมนหลักของเนื้อหาของบทความนั่นเองนะคะ มาดูวิธีคิดกันเนาะเขาบอกว่า ข้อใดเป็นใจความสำคัญใช่ไหม มีภาวะโภชนาการเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมาก ในวัย 50 ปี ทุกๆคนลองตอบเข้ามาดูซิว่าจะมีใครตอบข้อไหนบ้างแล้วก็เพราะอะไร ลองบอกเหตุผลครูมาด้วยนะคะ วันนี้ไม่เอาแค่กขคงนะ เพราะว่าถ้ากขคงเนี่ยมัน verb to เดาได้ใช่ไหมคะ แต่ครูอยากให้เรา verb to do เนาะ มีแอบใช้ภาษาอังกฤษของคุณครูส้มเข้ามาช่วยด้วยนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าภาวะโภชนาการเนาะเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในวัย 50 ปี เพราะการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่างๆ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เห็นคำว่าเพราะไหมคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่า ตัวนี้นะคะ มันจะต้องอธิบายประโยคนี้ ตัวนี้เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนในประโยคนี้ โดยเฉพาะวิตามินและเกลือแร่ตรงนี้เขาก็เน้นเหมือนกันนะ โดยเฉพาะวิตามินเกลือแร่ แต่ตัวนี้มันก็อะไรคะ สรุปรวมของประโยคที่อยู่ด้านหน้าเช่นกัน จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อ และเจ็บป่วยได้ง่าย ร่างกายจะต้านทานโรคต่างๆ รวมถึงป้องกันและชะลอความเสื่อมของร่างกายและจิตใจได้ ทุกคนลองตอบคุณครูเข้ามาหน่อยแล้ว วันนี้คุณครูได้หัวใจเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ วิธีคิดของเราเห็นที่คุณครูขีด เขาเรียกอะไร keyword ของเราไว้ใช่ไหมคะ เพราะแสดงว่าจะต้องอธิบายคำที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ อธิบายคำหรือประโยคหรือถ้อยความที่อยู่ข้างหน้า เขาบอกว่าภาวะโภชนาการเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในวัย 50 แสดงว่าคนที่อายุในวัยเนี้ย มีความจำเป็นที่จะต้องยังไงคะ ได้รับสารอาหาร อย่างครบถ้วน อย่างครบถ้วนโดยเฉพาะอะไร โดยเฉพาะวิตามิน สิ่งที่เขาจะต้องได้รับอย่างครบถ้วน ก็คือวิตามิน เกลือแร่ เกลือแร่ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และทำไมคะ และก็มีภูมิต้านทาน พอจะนึกออกหรือยังเอ่ยว่า ควรจะเป็น ข้อไหน ที่ควรจะเป็นข้อไหนที่เป็นประโยคใจความสำคัญของเรานะคะ เพราะอะไรคะ เพราะ keyword มันมีตรงนี้นะคะ อธิบายข้อความที่อยู่ข้างหน้า แสดงว่าประโยคใจความสำคัญของบทความนี้ของเรา นั่นก็คือข้อกอไก่นะคะ ภาวะโภชนาการเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากในวัย 50 ปี แล้วตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการอธิบายภาวะโภชนาการ ของคนในวัยอายุ 50 ปีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในข้อ 17 จึงตอบข้อกอไก่เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อ 18 ของเรา ข้อ 18 ของเราเนี่ยเขาบอกว่า ข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวแก่ท่านว่า การทำนุบำรุงประเทศชาตินั้นมิใช่เป็นหน้าที่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ หากเป็นภาระความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน ที่จะต้องขวนขวายกระทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เพื่อทำรงรักษาชาติบ้านเมืองให้เจริญมั่นคงและผาสุกร่มเย็น ข้อ 18 เนี่ยเขามีโจทย์มาให้เรานะคะ เขาถามว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นสาระสำคัญของบทความนี้ เขาถามถึงอะไรในข้อนี้ก็คือสาระสำคัญนั่นเองนะคะ ข้อที่แล้วถามถึงใจความสำคัญ ข้อนี้ถามถึงสาระสำคัญกอไก่ความรับผิดชอบ ขอไข่ความสามัคคีของคนในสังคม คอควายความเจริญมั่นคงของประเทศ งองูความสำนึกรู้หน้าที่ของคนไทย ตรงนี้นะคะเป็นพระราชดำรัสเนาะ พระราชดำรัสของ สมเด็จ พระปรมินทรนะคะขอใช้ชื่อเดิมนะคะพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 ของเราเนาะใช้รัชกาลที่ 9 ดีกว่าง่ายดีเพราะว่าพูดแล้วรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัด นะคะ ท่านได้ทรงกล่าวว่าเนี่ย ได้มีใจนะคะ ใคร่จะกล่าวกับทุกคนว่าการที่จะทำนุบำรุงประเทศก็คือรักษาประเทศชาติของเรานั้น ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง หากเป็นความรับผิดชอบของคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่จะต้องขวนขวายที่จะกระทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะคะเพื่อทำรงบ้านเมืองให้เจริญมั่นคงและผาสุกร่มเย็น แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรคะ เขาพูดถึงว่าการที่เราเนี่ยจะรักษาหรือว่าบำรุงประเทศชาติของเราไว้เนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของใคร คนใดคนหนึ่ง นะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของคนทุกคนเห็นคำว่าจะต้องไหมคะ จะต้อง คำว่าจะต้องนี้เป็น keyword คือสิ่งที่คุณต้องกระทำ ทำอะไรทำการขวนขวาย ขวนขวาย ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพหน้าที่การงานหรือทำสิ่งใดก็ตามนะคะสิ่งที่คุณจะต้อง กระทำแล้วสำนึกรู้ในตัวคุณเองนั่นก็คือคุณมีหน้าที่ กระทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด หน้าที่ของคุณคืออะไร หน้าที่ของคุณคือ ทำรงรักษาชาติบ้านเมือง ให้เจริญมั่นคงและผาสุกร่มเย็น สิ่งที่เขาพูดถึงนะคะสิ่งที่เขาพูดถึง นั่นก็คือ ความสำนึกรู้ของคนในประเทศสวัสดีค่ะรีนีโอ้ยดีใจมากเลยวันนี้รีดีเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนครูด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ ฉะนั้นนะคะสิ่งที่เขาต้อง สมเด็จรัชกาลที่9นะคะต้องการบอกเราเนี่ยนั่นก็คือคนไทยเองนะคะจะต้องสำนึกรู้หน้าที่ของคนไทยก็คือสำนึกรู้หน้าที่ของตนเองสิ่งที่ไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือความสามัคคีของคนในชาติถ้าเราไม่อ่านข้อสอบ หรือ เนื้อความของบทความให้ดีๆสิ่งที่ทุกคนจะตอบเลยทันทีคุณครูมั่นใจเลยว่าหนูทุกคนเนี่ยจะตอบข้อขอไข่แน่นอน นะคะจะตอบข้อขอไข่แน่นอนถ้าไม่ขอไข่ทุกคนก็จะมาที่กอไก่ทันทีเพราะเห็นอะไรคะเพราะเห็นคำว่าความรับผิดชอบของคนไทย เนาะความรับผิดชอบของคนไทย แต่ก่อนที่เราจะตอบ เราจะต้องพิจารณาข้อความก่อน พิจารณาข้อความ แล้วค่อยมาตอบ ในเมื่อเราวิเคราะห์ข้อความมาแล้วนะคะ ข้อที่ตอบนั่นก็คือข้ององูคือความสำนึกรู้หน้าที่ของคนไทยคือคนไทยเนี่ยจะต้องรู้เองขวนขวายเอง ว่าตนเองมีหน้าที่อะไร หน้าที่อะไรที่อยู่ในประเทศอย่างครู เป็นครู สำนึกรู้ในหน้าที่ของครูคือจะต้องสั่งสอนลูกศิษย์ให้ความรู้ไม่ใช่แค่ความรู้ต้องบ่มเพาะลูกศิษย์ให้มีใจ มีใจอะไรบ้างรู้ผิดชอบชั่วดี รู้ผิดชอบชั่วดีพยายามทำให้เขาเป็นคนดีที่สุด ทุกครั้งนะคะอันนี้ เพิ่มเข้ามานิดหนึ่งไม่มีอยู่ในบทความแต่เป็นความรู้สึกของครูซึ่งครูเอาคำว่าหน้าที่ซึ่งยกตัวอย่างจากตัวครูเอง เวลาที่ได้ยินลูกศิษย์ว่าบอกว่า ครูครับ ผมสอบบรรจุติด ทุกคนลองคิดดูว่าครูสอนลูกศิษย์มาจนลูกศิษย์สอบบรรจุติดข้าราชการ ครูครับ ผมสอบติด ได้เป็นครูเหมือนครูแล้วครับ ครูบอกเลยว่าครู มันคือความสำเร็จของคนเป็นครู นะคะครูคะหนูสอบบรรจุได้แล้วค่ะ ครูครับผมสอบเข้าม.มหิดลได้แล้วครับ เนี่ย ครูครับผมสอบเข้า มหาวิทยาลัยราชภัฏได้แล้วครับ ได้แล้วค่ะบอกเลยว่า คนเป็นครูนะคะ มันไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าคำว่า ฉันส่งลูกศิษย์ฉันเนี่ยถึงฝั่งฝันแล้วนะคะแล้วครูก็อยากจะมีความรู้สึกอย่างนั้น กับพวกเราทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาเป็นลูกศิษย์อยู่ในเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการสอบผ่านก.พ.กับครูพี่แป้งครูติ๊กแล้วก็ครูส้ม กับทีมเรานะคะ The First Tutor หวังว่าครูจะได้ยินคำคำนี้จากลูกศิษย์ของครูทุกๆคน พูดตรงๆพูดง่ายๆใครที่มาเป็นลูกศิษย์เราอยากให้เขาไปได้ทุกคนนะคะไปได้ดีทุกคนแล้วก็ไปเป็นข้าราชการทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเช่นเคยแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะไม่ยอมล้มถึงแม้ทุกคนจะล้ม ครูก็ขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ครูทั้ง3คนก็จะคอยพยุงเรานะคะจนกว่าจะถึงฝั่งฝันของทุกคนเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตค่ะวันนี้ครูติ๊กก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ